สวัสดีครับ เรามาอยู่ใน TRITON Mega Cab นะครับ ตัวเตี้ย วันนี้มาเปิดคลิปด้วย การทำล้อแขวน นะครับ ทำไมเหรอครับ เพราะว่า ไททันรุ่นนี้นะครับ เขามีดี ที่ บอกได้เลยว่า เอาล้อแม็กออกนะครับ แต่ใส่ตัวนี้เข้ามาให้ เขาเรียกว่า Active Limited Slip นะครับ ก็คือ ลักษณะของ การ ช่วยให้ผ่านอุปสรรค นะครับ ไปได้ง่าย ๆนะครับ หลักการทำงานของ Active Limited Slip นะครับ จะทำการจับเบรกล้อที่หมุนฟรี นะครับ เพื่อส่งพลังงานหรือกำลังเนี่ยไปยังล้ออีกด้านหนึ่ง นั่นเองนะครับ ผ่านระบบ เบรกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเฟืองท้าย Limited หรือเฟืองท้ายแบบ Diff Lock ก็จะใช้การจับรอบของการหมุนของล้อที่ฟรีเป็นตัวกำหนด หรือตัวพาล้ออีกด้านหนึ่งไปนั่นเองนะครับ แต่สำหรับ Active Limited Slip เนี้ย ก็จะทำงาน แบบ ใช้เบรกเป็นตัวจับนะครับแล้วค่อยส่งกำลังนะครับ นะครับ ฉะนั้นชาวสวนชาวไร่นะครับที่ คิดว่า จะซื้อ กระบะแคป ไว้ใช้งานจริงๆ สักคันนะครับ ไม่จำเป็นต้องออก 4 wheel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาจะผ่านอุปสรรคไปได้ยังไง เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงภายในก่อนนะครับว่ามันมีการจับ แล้วก็อย่างไรบ้างนะครับ นี่ถ้าเป็นบางคลิปบางค่ายเขาก็จะบอก ถึงว่าต้องติด diff lock นะนู่นนี่นั่นนะครับ แต่นี้ไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงภายในครับ เดี๋ยวให้ดูที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ผมใส่เกียร์1นะครับ แล้วก็ไปนะครับ เห็นไหมฮะ และอีกระบบตามคำเรียกร้องนะครับ ก็คือระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนจะมีอยู่ในเกียร์ธรรมดาในรุ่นของ หัวเดี่ยว 4 wheel เท่านั้นนะครับ มาคราวนี้นะครับ All New Triton ตัวใหม่เนี่ย Mitsubishi เขาใส่มาให้เลยนะครับ ทั้ง ตัวหัวเดี่ยวเตี้ย Mega Cab เตี้ย นะครับ ตลอดจน รถยกสูงทุกคันที่เป็นเกียร์ธรรมดา พูดง่ายๆก็คือมีระบบช่วยนะครับช่วยคุณอะไรได้บ้างนะครับเวลาเราจอดนะครับหลีกเลี่ยงอุปสรรคในสวนในไร่ในนานะครับ เป็นการจอดในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ ต้องการที่จะ ออกตัวถอยขึ้นบนเนินนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ทั้งมีของบรรทุกและไม่มีบรรทุกนะครับ ก็จะช่วยหน่วงเบรกให้เราประมาณ2วินาทีนะครับก่อนที่จะย้ายเท้าจากเบรกมาสู่คันเร่งเพื่อยกคลัตช์ ในการเคลื่อนตัว ย้ำนะครับว่ามีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ หลักการทำงานของเขานะครับก็คือแค่ ตอนนี้เราจะถอยขึ้นเนินนะครับ แล้วก็แค่ใส่เกียร์ถอยนะครับเดี๋ยวผมจะลองครั้งแรกโดยการปล่อยเท้าออกจากเบรกแล้วปล่อยให้มันไหลนะครับ ดูว่าประมาณ2วินาทีจริงหรือเปล่านะครับในการหน่วงเบรกให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นี่คือเท้าผมนะฮะ ที่กำลังแตะเบรกคาอยู่นะครับ เสร็จปั๊บนะครับผมใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องด้านหลังขึ้นนะครับ นะครับจากนั้น นะครับปลดเบรกมือนะครับ ผมย้ายเท้าออกจากเบรกนะครับมาสู่คันเร่ง 1 2เห็นไหมครับรถก็จะไหล ถ้าเราไม่ทำอะไรนั่นหมายความว่าเขาหน่วงเบรกให้เรา2วินาทีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาใช้งานจริงๆ2วินาทีเพียงพอไหมนะครับในการย้ายเท้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอยขึ้นเนินรอก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาดูนะครับ ใส่เกียร์ถอยนะครับ พร้อมนะครับ ย้ายเท้าแล้วก็ปล่อยคลัตช์นะครับแค่นั้นเอง นี่ครับเห็นไหมฮะ ง่ายๆครับผม ส่วนในเรื่องของความประหยัดสำหรับรุ่นนี้นะครับเราลองทดสอบวิ่งแล้วนะครับระยะทาง 1,470 กิโลเมตรจากพะเยาไปนครปฐมนะครับ ก็ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 3,000 บาทนะครับก็ถ้าคิดเป็นจำนวนลิตรก็100 ลิตรพอดีนะครับ ก็ คำนวณดูนะครับว่าประหยัดหรือไม่นะครับมาเรามาดูอัตราเร่งอันนี้ขอแถมให้นะครับ ว่า เป็นอย่างไรไปดูกันครับ